สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทานไก่จ้อนะครับผม เป็นมารีวิวให้ชมนะครับผมไก่จ้อห้าดาวครับ นะครับ ไก่จ้อห้าดาวนะครับผมทอดมาร้อนๆนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมทานด้วยกันครับ ร้อนๆกันเลยครับผม ถ้าใดสนใจอยากทานไก่จ้อห้าดาวเนาะ ซื้อ ได้นะครับตาม ช็อป ไก่ย่างห้าดาวทั่วประเทศนะครับผม ผมก็ ใส่ผักสลัดเพิ่ม ตะเกียบหัวจ้านะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมอร่อยอร่อยครับ จะเขาจะจะมีน้ำจิ้มบ๊วยให้เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับลดราคาครับผม ก็ซื้อมาห้าไม้เนาะ หาซื้อได้นะครับตามช็อปไก่ย่างห้าดาวทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไทยนะครับ สำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศก็ลองหาซื้อดูจะเป็น frozen อาหารแช่แข็งนะครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหาร ช็อปร้านอาหารทั่วๆไปเนาะ ไก่จ้อครับ ไก่จ้อห้าดาวครับผม อร่อยก็เลยครับผมนะ ตอนนี้แมลงเริ่มกวนเนาะ ก็หอมครับ ข้างในก็จะเป็น แป้งผสมเนื้อไก่ มีข้าวโพดแครอทนะครับผมนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะ ทอดใหม่ๆร้อนกันเลยครับผมมาครับทานด้วยกันครับผมอร่อยอร่อยครับ เชิญชวนทุกท่านครับ เป็นวันกวนนะครับวันนี้ มาครับทุกท่านครับผมไก่จ้อห้าดาวครับ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับผมนะ เชิญชวนทุกท่านมาทานด้วยกันครับผม อร่อยอร่อยครับ มารีวิวให้ชมนะครับผมนะซื้อมาจากช็อปไก่ย่างห้าดาวครับผม ช่วงนี้ลดราคาครับราคาเต็มก็จะมาละสามสิบครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษก็เหลือมาละยี่สิบบาทผมซื้อมาห้าไม้นะครับร้อยหนึ่ง ซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆชมครับเผื่อจะได้นึกอยากทานเนาะ ไก่จ้อห้าดาวครับร้อนๆครับผม หอมมากเลยครับวันนี้แมงวันมากวนแล้ว มาครับท่านครับผมทานนะครับร้อนๆครับผม เชิญชวนทุกท่านนะครับผมเนาะ มาทานด้วยกันครับผม อร่อยอร่อยเลยครับผมนะ อยากให้ทุกท่านได้ลองชิมเนาะลองหาซื้อได้นะครับตามช็อป ไก่ย่างห้าดาวทั่วไปนะครับทั่วประเทศนะครับผม มาครับทุกท่านครับผมร้อนๆแล้วครับ ไก่จ้อห้าดาวครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ